สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารนะ 28 มิถุนายน 2565 ครับ อยู่กับเรา 3 คนเหมือนเดิมครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
วันนี้หัวข้อของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์หน้าที่กำลังจะเปิดตัวใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่ามาจนถึงตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับสำหรับกาเบรียล
อืม
เชซุสครับ ก็กำลังจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการบางทีเนี่ยคลิปเรา on ไปแล้ว คนที่มาดูย้อนหลังเนี่ยอาจจะเห็นภาพตรวจร่างกายกันไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าการที่อาร์เซนอลได้เชซุสไปเนี่ยมันตอบโจทย์กับพวกเขาหรือเปล่า
อืม
แล้วความสามารถอย่างเชซุสจะเข้าไปช่วยอะไรอาร์เซนอลได้บ้างนะครับ
อือฮึ
จากข้อมูลของสื่อก็บทวิเคราะห์จากเทเลกราฟแล้วก็สื่ออื่นๆนั่นเองนะ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน เริ่มจากนี่ครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับผม
ขอคำว่า Triple Gabriel
Triple กาเบรียล มีกาเบรียล3แล้วนะ
อืม
3 คน แล้วก็ฝาก
อืม
KBank ครับ หรือว่าธนาคารกสิกรไทยด้วยนะ บริการด้านการเงินให้นึกถึงกสิกรครับ แล้วก็มีแอป K-Pass สามารถดาวน์โหลดมาเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมครับผม
ครับ
ครับ
ลุยคนแรก
มาก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นเกริ่นข่าวกันก่อนแล้วกันนะครับก็จากการที่ล่าสุดนะครับกาเบรียลเชซุสสื่อดังๆรายงานตรงกันหมดแล้วครับว่าสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับกับทางอาร์เซนอลได้แล้วนะครับในสัญญาส่วนตัวด้วยแล้วก็เรื่องของค่าตัวก็ตกลงกันได้แล้วด้วยนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ราวๆ45ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าตัวแล้วก็รายงานล่าสุดเนี่ยน่าจะมีการตรวจร่างกายในวันนี้นะครับเดินทางมาตรวจร่างกายดังนั้นก็น่าจะปิดดีลเปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่เกินวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนี้แน่นอนนะครับดังนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องมาเจาะกาเบรียลเชซุสครับเพราะไม่น่าพลาดแล้ว
อืม
ว่าเชซุสมีดีอย่างไรมุมไหน work มุมไหนที่ต้องดูว่าเอ๊ะต้องรอพิสูจน์ตัวเองนิดนึงหรือเปล่า เรามาลองพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายผมจำได้ตั้งแต่ช่วงตลาดเปิดแรกๆเลยนะที่อาร์เซนอล
อืม
อืม
มีข่าวด้วยแล้วก็ในที่สุดพวกเขาก็ได้เป้าหมายนะที่วางเอาไว้ตามแผนสำเร็จนะครับวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากแซมดีนก่อนนะเป็นผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟครับก็ออกมาบอกว่าเหตุผลที่อาร์เซนอลเลือกเชซุสเพราะว่ามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกสูงด้วยนี่คือนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกหลายปีนะครับลงเล่นไปทั้งสิ้นเกมลีกเนี่ย159 นัดนะก็นับรวมจากการเป็นตัวจริงด้วยเป็นตัวสำรองด้วยยิงไป58ประตูกับ29แอสซิสต์จริงๆถ้าดูตัวเลขนี่กับจำนวนเกมที่ลงสนามโอ้โหถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะน่าพอใจมากๆนะครับแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะอาร์เซนอลเขาก็เห็นประโยชน์ครับนอกเหนือจากประสบการณ์นะการย้ายมาเล่นใช้ชีวิตในลอนดอนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะต้องปรับตัวอะไรมากนักนอกจากนั้นครับเป็นนักเตะที่ได้เล่นในเกมสำคัญสำคัญตลอดครับอย่างเช่นซีซั่นก่อนกับแมนซิตี้เนี่ยเขาลงเจอกับทีม
อืม อืม
Big Six 11 เกมนะ แล้วก็ได้สตาร์ทไป7เกมครับยิง3จ่าย3ก็จะเห็นว่าสามารถสร้างความแตกต่างเวลาเจอกับทีมใหญ่ได้แล้วก็ที่สำคัญครับมิเกลอาร์เตต้ารู้สึกว่านักเตะเนี่ยมีการ รู้จักกับตัวของเชซุสเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่อาร์เตต้าเป็นผู้ช่วยของเป๊ปเนี่ยก็เคยเจอกันมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็รู้ถึงความสามารถของเชซุสแล้วก็มีเหมือนกับวิธีการใช้งานนักเตะเนี่ยเป็นอย่างดีคือเป๊ปใช้ยังไงอาร์เตต้าก็น่าจะใช้ได้ไม่ได้แตกต่างกันอันนี้คือในมุมมอง
อืม ครับ
อืม
ของสื่อ
เน้นเรื่องของประสบการณ์เอาแบบคือบางทีคำว่าประสบการณ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอายุ30กว่าเสมอไปแต่ก็ประสบการณ์ที่ว่ามาก็คือเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกมาหลายปีแล้วก็อยู่ในการแข่งขันระดับสูงมาหลายปีเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็คงอยากได้นักเตะที่มาแล้วไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้กับประเทศเข้ากับประเทศใหม่ๆด้วยถูกไหม
ใช่ อืม อืม อืมใช่พอวิเคราะห์กับตัวเลือกที่มีเนาะเราลองมองไปมีใครที่มีชื่อบ้างอีซักใช่ไหมของโซเซดาด
อืม
มีโจนาธานเดวิดอะไรพวกนี้แต่พวกนี้มันจะเป็นพวกอยู่ต่างลีก
อืม
แล้ว ถ้าเปรียบเทียบค่าตัวแล้วพอกันนะพอๆกันแล้วเชซุสดูจะถูกกว่านิดนึงด้วยนิดๆเลยอะนะพวกนั้นมันจะมีการโก่งค่าตัวด้วย
อืม
ไม่แปลกที่อาร์เซนอลพอเลือกทางนี้ได้ทั้งประสบการณ์การพิสูจน์ตัวเองมากกว่าด้วยซ้ำ และอายุก็ไม่ได้มากจนเกินไป
ใช่นะครับ ไปดูบทวิเคราะห์ข้อต่อไปนะครับ คราวนี้เปลี่ยนจาก Telegraph มาเป็น The Athletic UK กันบ้าง โดยนักข่าวที่ชื่อว่า Michael Cox นะครับ วิเคราะห์เหตุผลว่าทำไมอาร์เตต้าถึงเลือกซื้อกองหน้าที่ยืดหยุ่นแบบกาเบรียลเชซุสไม่ได้ไปเอาพวกกองหน้าตัวจบธรรมชาติ สาเหตุก็เพราะว่าแท็กติกของอาร์เตต้าเหมาะกับกองหน้าที่ยืดหยุ่นมากกว่า ที่ผ่านมาอาร์เตต้าเคยทดลองใช้พวกโอบาเมยองไปเล่นนะครับ แต่ว่าเล่นเป็นกองหน้าไม่ค่อยเข้าแผนต้องโยกไปเป็นปีก แล้วก็สุดท้าย ได้ข้อสรุปว่าพอไม่มีโอบาเมยองกลายเป็นทีมเล่นดีกว่านะครับจากนั้นครับมาใช้อเล็กซองลากาเซตซึ่งก็ลิงก์กับเพื่อนได้ดีเชื่อมเกมได้ดีแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือพอลากาเซตเชื่อมเกมดีอ่ะไอการจบสกอร์มันหายไปหมดเลยนะครับ อีกรอบนึงคราวนี้ใช้เอ็ดดี้เอ็นคีเทียนะครับช่วงท้ายซีซั่นก็มียิงประตูได้มากขึ้นแต่ถึงกระนั้นทีมก็จำเป็นต้องมีกองหน้าในระดับที่ดีกว่าเอ็นคีเทียนะครับเพราะว่าลากาเซตก็ไปลียงแล้วด้วยนะครับ เชซุสเนี่ยเป็นกองหน้าในสไตล์ที่น่าจะเข้ากับการเล่นของอาร์เซนอลครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดพูดถึงการจบสกอร์เพียวๆเนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับยิงประตูได้น้อยกว่าค่า XG นะครับแปลว่าเขาไม่ใช่คนที่คมสุดๆอะไรแบบนั้นดูจากตัวเลขอันนี้นะครับก็คือสีเขียวเนี่ยก็คือพวกนักเตะที่แบบยิงลูกเวอร์ๆลูกไม่ควรเข้าได้จำนวนสูงนะครับเช่นพวกซนเฮงมินแฮร์รี่เคนเควินเดบรอยริยาดมาเรสกาเบรียล เอเดนอาซาอันนี้เป็นสถิติที่นับตั้งแต่เชซุสได้มาเล่นกับแมนซิตี้ส่วนพวกที่แบบโหเสียโอกาสทองเยอะเนี่ยก็จะมีพวกตีโมแวร์เนอร์นะครับนิวเมาเปมิคาอิวันโตนิโอกาเบรียลเชซุสคริสติยองเบนเตเก้
อ่ะ อืม
เรียกว่าตั้งแต่เชซุสมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยมันมีประมาณ12ลูกกว่าๆที่มันควรจะเป็นประตูแต่ว่าหมูหกไปอันนี้ก็คือสื่อเขาพยายามจะบอกว่าในแง่ของการจบสกอร์เชซุสไม่ได้คมขนาดนั้นแต่เหรียญมันย่อมมี2ด้านนะครับคุณสมบัติอื่นที่ทดแทนมาของกาเบรียลเชซุสคืออะไรคือเร็วคล่องตัวยืดหยุ่นลงมาล้วงบอลฉีกออกริมเส้นแล้วก็การเล่นตอนไม่มีบอลการ pressing ทุกอย่างน่าจะเข้ากับแท็กติกอาร์เซนอลเวลานี้ที่สุดแล้วบางครั้งบางทีนะครับเจอแท็กติกเนี่ยอาจจะเหมาะกับกองหน้าแบบนี้มากกว่ากองหน้าสไตล์รอจบอย่างเดียวก็ได้ดิวตัวที่แบบบอกว่า ตัวอย่างที่บอกว่าตัวจบสกอร์โหดๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ทำให้แบบทีมแบบดีขึ้นแบบอัปเกรดเสมอไปเช่นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสื่อเขาบอกว่ายิงเยอะแต่ผีแดงก็ดูยวบลงนะหรืออย่างลูกากูเนี่ยก็เล่นไม่ออกกับเชลซีดังนั้นนี่คือนักเตะในสไตล์ที่มิเกลอาร์เตต้าเลือกแล้วก็อาร์เตต้าเชื่อว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีขึ้นมาเนี่ยสื่อก็บอกว่าอาจจะเป็นการตัดสินอนาคตอาร์เตต้าได้เลยนะครับสิ่งที่ผมว่าทางสื่อเขาพยายามจะบอกก็คือว่า
อืม
แผนของอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวจบเพียวๆแบบโดแบบลูกากูก็ได้แต่เอาจริงๆผมว่า อย่างโดนี่ผมว่าเทียบกับลูกากูยากนะคือลูกากูเนี่ยยิงไม่ค่อยเยอะแต่โดเนี่ยผลงานทีมไม่ดีแต่ว่าตัวเขายิงเยอะจริงซึ่งผมว่าต้องไปดูองค์ประกอบส่วนอื่นมากกว่าเพียงแต่ของเชซุสสิ่งที่สื่อกำลังจะบอกก็คือว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนจบสกอร์คมเพราะว่ายิงติดลบนะเอาโอกาสทองอ่ะแต่
อืม
option อื่นที่เขามอบให้กับทีมเขาเร็วเขาคล่องเขาฉีกเขาลงมาล้วงบอลกับเพื่อนได้เขาทำทุกอย่างในแบบที่เขาเรียกว่าไงเหมือนเป็น
อืม
complete forward คนหนึ่งนะสำหรับกาเบรียลเชซุส
อืม ก็ต้องดูที่ระบบนะเหมือนอาร์เซนอลกำลังตามหากองหน้าสไตล์นี้ใช่ไหมล่ะแบบที่ผ่านมาลองมาแล้วไอโอบามายองก็ดูจะไม่
อืม อืม อืม
work กับแบบนี้ลากาเซต เชื่อมเกมได้แต่ยิงไม่คม เอ็นเคเทียก็ดีนะช่วงหลังยิงประตูได้แต่ก็ยังไม่ได้
อืม
complete มากขนาดนั้นแต่แบบ
ครับ
พอได้ ได้เชซุสมาถ้าเราดูจากคุณสมบัติเนี่ยที่สื่อเขาก็วิเคราะห์กันแล้วที่เราเห็นด้วยตากันมาหลายปีแล้วกับเชซุสอ่ะ มันดูจะเป็นส่วนผสมของแบบเอ็นกีเทียกับลากาเซตในตัวคนเดียวแต่แบบอัปเกรดในแต่ละด้าน
อืม
เล่นได้ครบเครื่องอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เลยดูมีมุมที่น่าจะเข้าระบบได้นะ
ครับ
จากบทวิเคราะห์ตัวนี้
ต่อเลยครับ
ทีนี้อีกเจ้าหนึ่งมาดูสกายสปอร์ตกันบ้างนะครับสกายสปอร์ตบอกว่า เชซุสยังสามารถพัฒนาได้ไกลกว่านี้ด้วยไม่ใช่ว่าตันแค่นี้นะอายุยังน้อยอยู่แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของการได้ลงเล่นสม่ำเสมอก่อนจากนั้นทุกอย่างน่าจะดีขึ้นสกายสปอร์ตเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เซโรเบโตฮะก็น่าจะเป็นตำนานบราซิลที่เราคุ้นชื่อเลยนะฮะเคยอยู่ด้วยกันนี่เคยอยู่ด้วยกันที่พาลเมรัสนะครับตอนก่อนย้าย
อือฮึ ครับ
อืม
มาตอนก่อนที่เชซุสจะย้ายมาแมนซิตี้ปี 2017 นะครับก็เซโรเบโตก็เล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้าหนูคนนี้เก่งจริงนะผมเคยเล่นมาด้วยเต็มไปด้วยพรสวรรค์เลยความสามารถมากมายแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่แมนซิตี้มีนโยบายเรื่องของการ rotation แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยก็ต้อง rotation ด้วยทีเนี้ยพอ rotation บ่อยๆ ได้ลงบ้างไม่ลงบ้างตัวจริงบ้างสำรองบ้างมันทำให้ความมั่นใจขึ้นขึ้นลงลง ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มั่นใจเต็มที่เต็มขีดเต็มสูบสักที อันนี้คือ point ที่ทางเซโรเบโตพยายามจะชี้ให้เห็นว่าถ้าย้ายไปอาร์เซนอลและได้ลงเล่นต่อเนื่อง พัฒนาการอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อือฮึ
ทีนี้สกายสปอร์ตก็เอาสถิติมาประกอบครับว่าเชซุสเนี่ยนะครับ ถ้านับจริงๆนะเอาทุกรายการ ก่อนหน้านี้ถ้าเรานับแค่ในลีกยิง50กว่าลูกถูกไหมฮะแต่ถ้าเอาทุกรายการยิงไป96ประตูนะจาก
อืม
236เกมเป็นตัวเลขที่ไม่แย่อย่างที่บอกแต่ถ้าลงลึกไปอีกจะรู้ว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวโดน rotation เยอะจริงๆในยุคของเป๊ปนะครับสถิติ
ครับ
เอาแค่ในพรีเมียร์ลีก5ปีที่ผ่านมาเชซุสไม่เคยได้ลงเล่นตัวจริงเกิน22เกมเลยในแต่ละซีซั่น ย้ำว่าในลีกนะ
อือฮึ
จะสังเกตว่าโดน rotation ตลอดอันเนี้ย แล้วก็ถ้าคิดเป็นจำนวนเวลาลงเล่นแต่ละซีซั่นแต่ละซีซั่นอยู่ที่ประมาณ 51% ของจำนวนเวลาทั้งหมด เนี่ย5ปีนะครับลงไป159เกมนั้นเนี่ย เป็นสำรองไป1ใน3จากจำนวนเกมที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก
อือฮึ
อันนี้คือประกอบกับสิ่งที่โรเบโตบอกเดี๋ยวมีสถิติขึ้นให้ดูอีกอันนึงด้วยฮะ ทีนี้ลองแยกกันออกมาเลยระหว่างเวลาเล่นตัวจริง กับเล่นตัวสำรองนะครับข้างซ้ายคือ ตอนเล่นตัวจริงนะข้างขวาคือตอนที่ได้ออกสตาร์ทเป็นแบบลงมาเปลี่ยนเกมที่หลังอะไรอย่างเงี้ย99เกมลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ย 8,000 กว่านาทีทำไป53ประตู23แอสซิสต์ แล้วก็จำนวนนาทีต่อประตูเนี่ย152นาทีต่อ1ประตูถือว่าดีมากนะถือว่าใช้ได้เลย แต่ พอมาดูตอนลงมาเล่นเป็นสำรองหลายๆครั้งครับ60เกมเลยนะแล้วก็จำนวนนาทีแค่ 1,242 นาทีเนี่ยยิงได้แค่5ลูกกับ6แอสซิสต์แล้วก็นาทีต่อประตูอยู่ที่248สังเกตว่าถ้าตัวจริงมักจะทำผลงานได้ดี
อืม
ถ้าสำรองมักทำผลงานได้แย่ดังนั้นเชซุสจากที่เซโรบิโตบอกก็คือถ้าได้ลงเล่นตัวจริงน่าจะพัฒนาเรื่องความมั่นใจและความต่อเนื่องได้ดีขึ้น
อืม ครับ
อืม
โอเคนะอันนี้คือเรื่องของบทบาทนะคือผมว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้กับนักเตะทุกคนนะแล้วก็มักจะเป็นในแบบเดียวกันคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นตรรกะที่เข้าใจได้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณได้ลงเล่นสม่ำเสมออ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความ
จริง
มั่นใจอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของพัฒนาการด้วยนะคือถ้าลงสำรองอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่เกม90นาทีเนี่ยตัวสำรองอ่ะอย่างมากที่สุดคุณได้ลงเล่นครึ่งหนึ่งก็คือพอจบครึ่งแรก45นาทีแต่ว่าถ้าเกิดลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยคุณมีโอกาสจะอยู่ในสนามต่อให้คุณโดนเปลี่ยนตัวออกนะบางที60นาที70นาที80นาทีระยะเวลาในการอยู่ในสนามแล้วได้เล่นเนี่ยมันต่างกันมากกว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่มันน่าจะสังเกตได้นะแล้วก็อายุเขาเนี่ยมันยังอยู่ในวัยกำลังดีกำลังเหมาะแต่การย้ายทีมนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เรามาลองจัดทีมกันนะก็ลงครบหมด3กราเบียลเลย
<laughs>
นะครับอันนี้คือแผนนะที่สื่อเขาจัดมาเอาเชซุสเนี่ยใส่เข้าไป ในบทบาทของการเล่นเป็นศูนย์หน้านะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะอาร์เซนอลนี่ไม่มีทั้งลากาเซตไม่มีทั้งโอบาเมยองแล้วนะครับก็ ต้องให้เชซุสเนี่ยยืนเป็นกองหน้าเลยแล้วก็แนวรุกคนอื่นครับฝั่งซ้าย นะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับตรงกลางเนี่ยเป็นโอเดการ์ดแล้วก็ทางขวาเป็นบูกาโยซาก้ามิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นกรานิตชาก้ากับโทมัสปาเตนะตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะว่าแผนเสริมทัพของอาร์เซนอลก็ยังไม่จบนะครับ
อืม
ส่วนแนวรับเนี่ยก็มีคู่เซนเตอร์เป็นกาเบรียลมากัลเยสกับไว้นะแล้วก็ฝั่งขวาโทมิยาสุฝั่งซ้ายเป็นเทียนี่ครับผู้รักษาประตูเป็นแลมสเดลนั่นเองในแผน 4-2-3-1
อืม
อืม
นี่ยังมีข่าวกับราฟินญาด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กองหลังอีก
ลีซันโดมาร์ติเนส
โอ้โหเรียกได้ว่า จัดเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะอาร์เตต้าหงายไพ่แล้วเหมือนกันอ่ะปีนี้ จะต้องผงาดพับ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 หงายไพ่คือ
ต้องแบบ ขั้นต่ำคือต้อง top 4 เลยอะเอาจริงๆ
เออ
คือถ้าไม่ top 4 เนี่ยดูทรงแล้วพี่ต้าน่าจะกระเด็น
<laughs> เออ เฮ้ยแต่เราฮะ
เขาเสริมดี
เสริมดีนะ
เราลองไปเช็คไอ้นี่ดิราฟินญานี่มีชื่อกาเบรียลอยู่ด้วยไหมเนี่ยอยู่ในซ่อนอยู่ป่ะ
ไม่มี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 
ไม่มีนะ <laughs> บราซิลทุกคนที่ซื้อมากาเบรียลหมดเลยนะ
อืมแต่น่าจะ
อืม
work โดยส่วนตัวผมคิดว่ากาเบรียลเชซุสน่าจะ work เพราะว่าจากที่ดูอาร์เซนอลเล่นบ่อยๆอาร์เซนอลเป็นทีมที่
อ่ะ
ถ้าไม่ได้เจอกับทีมที่เหนือกว่าจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ครองบอลข่มคู่ต่อสู้และครองบอลข่มในแบบที่อาร์เซนอลทำก็คือ เน้นการครองบอลแบบ possession ค่อยๆต่อบอลต่อบอลไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนด้วย ก็คือเรียนจากเป๊ปมายังไงมิเกลอาร์เตต้าก็เอามาใช้แบบนั้น ซึ่งไอตัวที่สร้างพิษสงให้กับเกมรุกมากที่สุดของอาร์เซนอลเนี่ย จากที่ผมดูมาก็คือ 3 ตัวรุกของเขา ก็คือโอเดกาดบูกาโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ที่สไตล์มันไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ก็คือ playmaker เป็นโอเดกาดแล้วก็ปีกตัวทะลุทะลวงก็คือมาติเนลลี่กับซาก้าและการเล่นแบบนี้มันต้องอาศัยจังหวะการต่อบอลเยอะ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 ถ้าเกิดตัวรุกเทคนิคไม่ดีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้ ผมว่าน่าจะไม่ได้เหมาะกับแผนของมิเกลอาร์เตต้าเพราะมันต้องต่อบอลเยอะ ซึ่งผมกำลังคิดว่าถ้าอาร์เซนอลไปเอากองหน้าประเภทแบบ target man ตัวใหญ่ๆ มารอพักบอลอะไรพวกนี้ ผมว่า speed บอลอาร์เซนอลมันจะ drop ลง ทางที่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อยๆ
อืม
คลืบคลานครองบอลใช้สามตัวรุกที่ผมบอกไปไงว่ามันทำค่อนข้างดีแล้วถูกไหมดังนั้นผมว่าไปเอาเชซุสมามัน work ตรงที่ว่าเชซุสมันไม่ใช่คนที่บอลไปอยู่ที่เขาและเป็นการโฮบอลเอาไว้ มันไม่ได้ทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเสียจังหวะ แต่เชซุสมันเป็นคนที่สมมติคุณกำลัง overload คู่ต่อสู้ตรงกลางอยู่ใช่ไหมเชซุสก็ถอยลงมาเชื่อมบอลกัน ถ้าเกิดคุณไปกดดันคู่ต่อสู้ฝั่งขวาเชซุสก็ฉีกออกข้างได้เพราะกับแมนซิตี้ก็เล่นเป็นปีกขวามาแล้วเหมือนกันถูกไหม โจมตีทางกราบซ้ายเชซุสก็ฉีกไปช่วยรับบอลได้ ผมว่าเชซุสมันจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้า มาประสานงานกับอีก3ตัวรุกที่มันเคยทำเกมอยู่แล้วอ่ะให้เกมอาร์เซนอล
ยืดหยุ่น
speed มันไม่ได้ drop ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญที่มิเกลอาร์เตต้ากำลังทำเพราะผมจะเปรียบเทียบอย่างของเชลซีก็ได้นะก่อนลูกากูมาเนี่ยไอ้พวกเมาส์แวร์เนอร์ฮาวเวิร์ดพวกนี้มันเล่นกันเร็วนะครับมันต่อบอลกันเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
แล้วปี 2021 ก็เป็นแชมป์ UCL ถูกไหมแต่ปีที่ผ่านมาพอเปลี่ยนมาใช้ลูกากูหลายๆจังหวะพอบอลไปขึ้นที่ลูกากูมันจะมีเสียจังหวะนิดนึงตรงที่ลูกากูเขาเป็นสไตล์ของเขาอะนะก็คือแบบต้องพักบอลตัวหย่งตัวใหญ่พวกนี้ไงจนทำให้ speed เกมมันช้ากว่าปีแรกที่ทูเคิลมาคุมเชลซีอีกนะครับผมก็เลยมองแบบนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลได้เชซุสมา speed ไม่ drop
อืม
ยังเชื่อมบอลอะไรต่างๆผมว่ายังดีหมดอยู่ที่ว่าเชซุสที่ เคยตัวเลขการจบสกอร์ติดลบ12เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนให้มันคมได้ไหมถ้าเกิดเขาได้ลงเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่า ผมให้สัก 70% แล้วกันที่น่าจะรุ่งกับอาร์เซนอล
อืม
ครับผม อืม
ต้องรอดูนะ
แล้วก็ ถ้าโดยส่วนตัวของผมที่โบ๊ทพูดมาก็เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่จะเพิ่มก็คือผมคิดว่านี่คือร่างอัปเกรด จากลากาเซตนะคือลากาเซตด้วยความที่อายุและอะไรด้วยโรยลาไป เรื่องของการจำนวนประตูมันลดลงไปเยอะแต่เชซุสอ่ะ อาจจะไม่ได้ยิงถล่มทลายแต่จำนวนประตูตอนอยู่กับแมนซิตี้ มีต่อเนื่องทุกปีอ่ะแล้วเป็นคนที่แอสซิสต์ได้ด้วยเนี่ยผมมองว่าน่าจะครบเครื่องอย่างที่โบ๊ทบอก ไปได้ทั่วเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้ถอยต่ำได้ สามารถ แอสซิสต์ให้เพื่อนได้แล้วยิงประตูด้วยตัวเองได้ด้วยมันน่าจะค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็เดี๋ยวมี เอ็นคีเทียเป็นตัวสำรองก็น่าจะเป็นตัวที่มีความเป็นกองหน้ามากกว่า เชซุสนิดนึงก็จะได้มีสไตล์แตกต่างกัน2คนไง
อืม
เอาไว้ใช้เอาไว้เลือกเล่นได้ผมว่าอาร์เซนอลจะมีขุมกำลังที่น่ากลัวขึ้น นะครับก็คิดว่าน่าจะ
ครับ
work เหมือนกันนะผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแหละ
อืม
สำหรับเชซุส
คือเชซุสกับเอ็นเคเทียผมว่าทั้งสองคนน่ะไม่น่าจะแบบเครียดนะกับการแย่งตำแหน่งเพราะว่าเรามองในมุมที่ว่า มันสามารถเล่นร่วมกันได้คือบางทีเขาอาจจะพักบูกาโยเอาเชซุสเล่นฝั่งขวาแล้วก็ส่งเอ็นเคเทียลงเป็นตัว
ก็ได้
ก็ได้
จริงอาจจะสลับแบบนั้นคือมันไม่แปลกทำไม เอ็นเคเทีย เขาถึงตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นของเดิมเนี่ยคู่แข่งของเขามันคือลากาเซตกับโอมาเมยองซึ่งเรามองภาพเป็นศูนย์หน้าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแต่ว่าพอมาเปลี่ยนมันเป็นเชซุสเนี่ยมันก็ทำให้เอ็นเคเทียน่าจะผ่อนคลายมากขึ้นตรงจุดนี้ก็น่าจะแย่งตำแหน่งกันสนุกแล้วเผลอๆอาจจะต้องดูการเล่นด้วยกันด้วยอาจจะ work ก็ได้นะครับ
ครับผม อืม
โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดนะแฟนๆอาร์เซนอลก็เดี๋ยวรอดูความเปลี่ยนแปลงนะนี่อาจจะเป็น เริ่มต้นเดี๋ยวพอแบบซื้อเสร็จทุกตำแหน่งเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะว่าจัดทัพออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับ
อืม ครับ
โอเคก่อนจากกันครับอย่าลืมผู้สนับสนุนของเรานะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับบริการด้านการเงินนะแล้วก็อย่าลืม ดาวน์โหลดแอป K Plus ครับมาใช้งานกันเปิดบัญชีผ่านธนาคารครับโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผม
ครับ โอเค
โอเคหมดหน้าที่แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องทางของ
ครับ
Siamsport ด้วยวันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ